กำลังทำเขียงนาน้อยนะฮะ นี่ ครับ อืม จากวันก่อนที่ทำไอเขียงนาน้อยนะฮะ เราใช้ผ้าใบคลุมผ้าใบมันเปื่อยหมด คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสังกะสี น่าจะใช้งานได้นานกว่าเดิม วันนี้ก็ตีละระแนงแล้วก็วางลงไปใหม่นะฮะ มาดูกัน ครึ่งทาง ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในเขียงนาน้อยนะฮะ กำลังทำจุดแขวนวิทยุสื่อสารนะครับ คือจะเป็นสถานี portable หรือสถานีชั่วคราวไว้ติดต่อกับเพื่อนสมาชิก ด้านนอกนะ เวลาเข้ามาอยู่ในสวน เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้เราไม่เหงา มีเพื่อนคุยเวลาทำอะไรอยู่ในสวนนะครับ ว่างเว้นจากการงานก็สามารถหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาคุยได้ ตอนนี้ก็วางอันนี้ไปแล้วก็จะเอา เสาที่ติดรถยนต์ไปแปะไว้บนหลังคานะฮะ ก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ทำให้รัศมีในการติดต่อนี่ไกลขึ้น ก็เป็นอะไรที่ work ดีเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองกันนะฮะ ทำกัน นี่ก็คือสายอากาศด้านบนนะฮะ ต่อลงมา ในที่สุดก็ทำเสร็จแล้วนะฮะ นี่ก็จะ แขวนไว้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับแหล่งจ่ายพลังงานผมก็เลือกใช้เป็นโซลาร์เซลล์ขนาด สิบ วัตต์แผงเล็กๆนะครับ วางไว้บนหลังคา แล้วก็ต่อสายลงมายัง วงจร solar charger เพื่อจะชาร์จไฟไปเก็บในแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ขนาด ห้า แอมป์นะครับ แค่นี้เราก็จะมีแหล่งจ่ายพลังงานไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือในยามฉุกเฉิน หรือจ่ายเป็นพลังงานให้กับวิทยุสื่อสารของเรา ไม่ว่าจะเป็นไว้ติดต่อหรือไว้ฟังเพลงได้แล้ว ไม่ต้องง้อไฟฟ้าเลยทีเดียว ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้ก็เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ ผมก็ห่อใส่ไว้ใต้แคร่ตรงนี้แหละ เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ที่แกะออกมาไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ แต่ยังพอเก็บไฟได้อยู่ เรามาลองดูพัฒนาการของต้นไผ่นะฮะ อันนี้ต้นหนึ่ง ตรงนี้ น่าจะแยกออกแล้วมันน่าจะเป็นไผ่ ไผ่ตรงนะครับ เพราะว่าหน่อมันใหญ่ใหญ่มาก แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ไผ่หวานนะนะ หน่อมันจะเล็กกว่าหน่อยนึง ตอนนี้ก็สูงเลยหัวไปแล้วนะครับ สองกอ ตรงนู้นอีกกอหนึ่ง ปลูกไว้ทั้งหมด สิบกว่ากอนะ ติดแค่สาม แต่ก็พอจะได้คิดว่ามันเริ่มแน่นละ เริ่มเป็นกอนะฮะ แล้วก็เห็นว่าสภาพเริ่มเป็นกอแล้วนะ มีหลายต้นขึ้นมาแล้วมีหน่อใหม่ๆโผล่ขึ้นมาด้วย นี่ อีกหน่อยก็น่าจะเก็บหน่อได้แล้ว ตัวไม้ไผ่เองก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้ ไม้ใหญ่ด้วย ส่วนเจ้ากอนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกหน่อยนึง นี่ใหญ่นะฮะ ลักษณะเป็น หน่อสีดำ ก็น่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงอะนะนี่ใหญ่มาก แต่ก็ขึ้นเป็นลำต้นนะนะ รู้สึกว่ามันจะแตกหน่อช้ามากเลยนะกอนี้ แต่ดูแล้วหน่อมันจะใหญ่กว่าปกติมาก ก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรง เข้าใจว่าเป็นไผ่ตรงนะ ตัดมาเองปลูกเองเนี่ยงงเองด้วย วันนั้นตัดต้นไหนมาบ้างมีอยู่สองกอสองพันนะนะ กล้วยหอมทองฮะ เป็นแล้ว นี่กล้วย กล้วยหินนะฮะ กล้วยหินหรือกล้วยตานีพันธุ์เดียวกันไหม เป็นแตกเครือเยอะมาก เกือบทุกเครือนะ อันนี้พ่อแก พยายามปลูกเอาไว้ เป็นกล้วยที่ต้มกินอร่อยมาก นี่ได้อีกแล้วครับวันนี้ ยอดผักกูด ตอนนี้กลายเป็นของโปรดไปแล้วนะฮะ เข้ามาทุกทีก็เก็บไปทุกทีเลย อร่อยนะฮะ ต้มกินกับน้ำพริกเนี่ย ต้มแล้วใส่กะทิอ่ะ แล้วเอามา กินเคียงกับน้ำพริกอร่อยมากๆ หรือจะผัดไข่ก็อร่อยมาก